สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามารวบรวมอัปเดตสต็อกรถกระบะ Open Cab กันค่ะ ตอนนี้นะคะบอกเลยว่ากระบะ Open Cab นะคะมีเข้ามาหลายคันเลยนะคะ แล้วก็มีบางคันที่ปรับราคาลดลงต้อนรับหน้าฝนนี้ด้วยนะคะ มีครบเกือบทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu นะคะ Nissan มีครบนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แถมเครดิตดีเคยมีประวัติผ่อนนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้หรือว่าลูกค้านะคะ ที่ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ ราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะคะ สามารถฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะจะมีกระบะ Open Cab นะคะคันไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้รถที่ร้านเราจะมีกระบะ Open Cab ทั้งหมด หก คัน หก สไตล์ด้วยกัน ขอเริ่มจากคันแรกก่อนเลยเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยแบรนด์ตลาดนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก คันนี้เอาใจวัยรุ่นกันไปเลยก็คือแต่งให้แล้วทั้งหมดนะคะ ภายในและภายนอก ที่สำคัญเป็นกระบะแคปเปิดได้ด้วยนะคะ ด้านหลังขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ แถมผ่อนสบายๆนะคะ เพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะคะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะ แถมฟรีประกันภัยให้อีก หนึ่ง ปีเต็มค่ะ ต่อไปเป็นรถกระบะ Open Cab จากค่าย Isuzu กันบ้างกับ All New สีส้มคันนี้เป็นตัว Highlander รุ่น แอล ดี เอ ค่ะ เครื่องยนต์นะคะมาคือขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรที่เขาให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ รุ่นนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ แถมเป็นกระบะ Open Cab นะคะ เปิดได้แบบตู้เย็นเช่นเดียวกันค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ แถมออปชันเขาให้มาจุกๆเลยค่ะ เช่นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอเครื่องเล่นตรงกลางนะคะ ก็เป็นระบบสัมผัสได้นะคะ ที่สำคัญมาในเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่าๆเท่านั้น น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ คันนี้น่าใช้จริงๆค่ะ คันถัดมาคันที่ สาม แวะมาดูรถกระบะแบรนด์รองกันบ้างกับ Nissan เอ็น พี สามร้อย King Cab สองจุดห้า เอส เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ค่ะ มาสีขาวสวยๆเท่ๆ แถมคันนี้มาราคาน่ารักเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเบาๆนะคะ เพียงแค่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ ต่อมาคันนี้เป็นรถกระบะแบรนด์รองเช่นเดียวกันแต่ปีใหม่กว่ามากๆ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย King Cab แคปเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ มาเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ แถมมาสีเทาแลมโบเท่สุดๆนะคะ คันนี้ที่สำคัญนะคะ รถใช้น้อยไมล์วิ่งเพียงแค่ สองหมื่น กว่าๆเท่านั้นค่ะ ถัดมามาที่แบรนด์หลักกับกระบะโตโยต้าตัวสูงปีใหม่วิ่งน้อยไมล์วิ่งเพียง สองหมื่น เท่านั้น และตอนนี้นะคะก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายกว่าเดิมนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามมาจากช่องทาง YouTube และ Facebook นะคะ รับส่วนลดพิเศษเฉพาะคันนี้เท่านั้นนะคะ จากราคาเดิมอยู่ที่ สี่แสนแแปดหมื่นแปดพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเช่นเดิมค่ะ คันสุดท้ายบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเดิมกับกระบะ Open Cab ตัวเตี้ย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด มาสีเทาสวยๆเดิมๆ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือนก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆแล้วค่ะ